เพราะวิธีคิดเป็นสิ่งสำคัญ CRAFT Source Code
เราถนัดบอกเป็น concept นะครับ คืออย่างแรกคือเราต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องถามตัวเองว่าอยากเป็นจริงๆใช่ไหมแนะนำจะทำใช่ไหมนะครับ คือเราต้องหายใจเข้าออกเป็นแอมเวย์ครับ
อืม
คือเราไม่ใช่แค่หายใจเข้าออกนะคือเราต้องคิดถึงตลอดเวลาว่าวันนี้เราจะทำอะไรซึ่งมันต้องลงไดอารี่ล่วงหน้าเนาะแล้วก็โอเคต้องยอมรับสำหรับอันนี้เป็น2ปีอยากเป็นเพชรเนาะคือเมื่อเราทำงานประจำเนี่ยแน่นอนเราต้องทำงานประจำไปด้วยไงแต่ว่า เราต้องมีไดอารี่ว่าเดี๋ยวพอพักเบรกตอนเที่ยงอ่ะเราต้องทำอะไรกับแอมเวย์คนที่จะทำ2ปีเป็นเพชรจะไม่มีทางกินข้าวกลางวันปกติเหมือนคนทั่วไปพี่ตอนสมัยก่อนกินจำได้เลยว่าขับรถไปเนี่ยแล้วก็พยายามทำอะไรให้เร็วที่สุดแล้วก็กินในฮอทดอกของเชสเตอร์กิลจนชิ้นน่ะเพราะว่าเราต้องการให้เวลามันน้อยอ่ะหรือว่าถ้าอยู่ที่ภาษาก็กินข้าว15นาทีแล้วก็ใช้เวลาที่เหลือโทรศัพท์ฉะนั้นหายใจเข้าออกกิจกรรมต่างๆก็ต้องเกี่ยวข้องกับการทำแอมเวย์ เพราะว่าเราอยากสำเร็จเร็วถูกไหมแล้วก็2ปีเป็นไปได้อยู่แล้วอันที่2ที่สำคัญก็คือต้องเด็ดขาดกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับความสำเร็จแปลว่าอะไร ต้องไม่ค่อยยุ่งกับมันนะครับ เหลือให้น้อยที่สุดนะครับเด็ดขาดคือเพื่อนชวนบอกเนี่ยไปเที่ยวกันเถอะไม่ได้เจอกันตั้งนานแทนที่จะอ้ำอึ้งมึงก็ขอโทษทีนะปีนี้ติดจริงๆเดี๋ยวปีหน้าขอเวลาเรากำลังทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างต้องเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าเราไม่เด็ดขาดกับสิ่งที่เราถ้าเราไม่เด็ดขาดกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับความสำเร็จแสดงว่าเราไม่เด็ดขาดเกี่ยวกับการที่เราจะเป็นเพชรจริงๆนะครับถ้า
อืม
concept มันได้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่พี่กุยเคยแนะนำก็คือเนี่ยคือวิธีการเราก็ไปทำตามแต่ใน mindset เราต้องรู้ว่าเฮ้ยเราเอาจริง
อืม
นะครับเราจะมีเวลาบอกหนังโปรแกรมใหม่เป็นอะไรพี่จำได้ในสมัยก่อนตอนพี่ทำเอมเวย์พี่คิดว่าพี่น่าจะสำเร็จยากเพราะว่าพี่ชอบทุกอย่างเลยชอบเล่นดนตรีชอบดูบอลบอลต้องมีทุกวันเสาร์คิดว่าไม่มา center วันเสาร์แน่ๆเพราะว่าต้องดูถ่ายทอดสด ชอบดื่มนะครับดื่มมันก็กินเวลาเยอะทั้งช่วงก่อนดื่มดื่มโพสดื่มคือแบบแพงอะไรเงี้ยคือแบบเสียเวลาเยอะมากเลยแล้วตอนดนตรีมันก็ต้องซ้อมทุกอย่างเลยก็ทิ้งหมดเลยนะกีตาร์ไม่เล่นนะเพราะเราอยากสำเร็จนะครับแต่แน่นอนช่วงแรกมันยังไม่รู้สึกอย่างนี้เราเข้า center ให้สม่ำเสมอเดี๋ยวพอเราเห็นบรรยากาศหรือบรรยากาศเรามีความสำเร็จเบื้องต้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราอยากสำเร็จจำได้ว่าพี่เคยบอกพี่หม่ำว่าเราไม่ได้อินแอมเวย์เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราสำเร็จเราเข้าเพราะว่าแฟนเราทำแล้วเรารักเขาอะเราอยากช่วยเขาอะเราก็ทำทำทำ จนกระทั่งพี่หม่ำก็พาเข้างานพี่หม่ำเขาก็ทำแอมเวย์แบบ simple มากพอเข้างานเข้า center จำได้แล้ววันที่ฟังพี่น้ำ รับเข็มน่าจะเป็นเพชรบริหาร เป็นครั้งแรกที่เข้าไปในงานรับเข็มแล้วพี่ใจเต้นแบบ เคยไหมแบบที่เขาเดินกำลังจะขึ้นสมัยก่อนนี่มันเป็นเพลง สมัยก่อนมันเชยมันเพลง ID4 แต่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 โอ้โหแบบใจสั่นมากเลยอะ ใจสั่นแบบรู้สึกเลยว่าเฮ้ยกูอยากเป็นเพชรว่ะ เราก็จะมี moment นั้นเหมือนกันครับแล้วเมื่อ moment นั้นมาเราจะรู้เองว่าเราเป็นได้แน่นอนครับ
จินตนาการตัวเองถึงความสำเร็จชัดเจนเนาะ
เพราะวิธีคิดสำคัญกว่าความรู้ การมีความรู้อาจมีประโยชน์หรือให้โทษ ขึ้นอยู่กับการนำมาใช้ แต่การมีความคิดที่ถูกต้องจะทำให้เกิดปัญญา และนี่คือ CRAFT เพราะเราสร้างเองมากับมือ